สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ครับช่วงสายๆจักหน้อยนะครับ FC เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่กุดใหญ่นะครับมื้อนี้เป็นเสาร์ของวันที่ 30 ครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดกันแล้วนะครับ เดินทางเพื่อพา FC ทางช่องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับของปู่ กุดใหญ่ครับโค้งสุดท้าย ว่าโค้งสุดท้ายแนวทางของปู่จะยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมบ่หรือมีเพิ่มเติมแบบใดนะครับ FC เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อมีกำลังแรงใจนะครับ หาคลิปแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องกัน เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกัน พร้อมกับตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้าย1ธันวาคม 2566 ว่าปู่สิได้ตัวใดฝากตอน FC ครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เจริญเจริญ
ครับ IFC ครับปู่มาตามโค้งสุดท้ายที่ปู่
เจริญพร เจริญพรเจริญพรโค้งสุดท้ายสิ
โค้งสุดท้ายเนาะปู่อ๋อ ครับ อันนี้ FC เป็นตัวเก่าเนาะปู่เนาะ
สุดท้ายไม่ท้ายสุด โอ้ เอาออกไปสิได้ตัว
ครับ อ่านปู่ไว้
โอ้ยเนี่ยนี่
ครับปู่
โอ้ยมันจับดังโอ้ยแมงวันตอมแล้วบัด บ่มันอยู่บ่เนาะอันนี้เนาะ
ครับปู่ อันนี้เป็นตัวเก่าเด้อ FC
แมงวันตอมละ
แนวทาง
เอาสรุปที่บ้านนี่
ครับสรุปปูมื้อนี้
ค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ มื้ออื่นกันเลขออกแล้วค่ะ
โค้งสุดท้ายที่วันที่1มันว่า
ครับ
สรุปก็สรุป
ปู อันนี้เป็นตัวเก่าตัวเดิมเด้อครับ FC
ตัวเต็ม
เป็นแคปตัวเต็มครับมื้อนี้
สรุปวันที่1
ครับปู
ทคบ่
ครับปูธันวาคมครับปู
ธันวาคม
ครับ
2566 บ่ได้ลดหุ่นติ <laughs> ส่งของให้เขาลดหุ่นบ่
ฉบาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ปู่
ติ
ครับไป
โอ้พี่ได้กินซอยอย่างเดียว
เพิ่น ครับเพิ่นก็ไปเฮ็ดอันนี้แนวทางเพิ่นคือเก่าน่ะปู่ เฮ็ดช่องเฮ็ดคลิปเพิ่นคือเก่า
อ๋อฉันพ่อก็ถามน้ำมนต์แหละติ
ครับ
นะ
มาดูชุดสรุปโค้งสุดท้ายเนาะปู่ ตัวนี้ FC แคปหน้าจอไว้แล้วนะครับเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้เด้อครับนี่ตัวเก่านะครับเอามาให้ FC เบิ่ง
นี่ละ
แล้วมื้อนี้
มี 4 5
ครับมารอเบิ่งว่าปู่สิได้ตัวใด
8 9 อันนี้ วินเลขวิน
ครับปู่
เลขวิน อ๋อ วิ่นเอา
ครับปู
มันสิมาให้เฮาบ่
มาหน้าปูแนวทางปูตะเกา
บ่มาก็งวดหน้า
ครับ
<laughs> จังไดก็แตกปู
ไม่มาก็งวดหน้า
เอาครับมื้อนี้มาสองช่องนะครับ FC แม่ครัวพารวยครับ
แม่ครัวพารวย
แล้วก็วิไลให้โชคนะครับ มาสองช่องนะครับมื้อนี้
ให้โชค
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเว้าผิดเว้าถูกลิ้นพัน
สรุปนี่ก็สิสรุปเอาในนี่แหล้วก็เดียว
ครับปู เน้นๆแล้วปูโค้งสุดท้ายครับ
เน้นเลยบ่ เน้นก็สิเอา
เอาตัวได้เฮ่ละปู
อ้าวปูว่ารวยรวยเด้ปู
มา
แม่นไว้
ปูว่ารวยรวยรวยแม่ครัว
แต่ว่า 004มันเก่ามากก็ส่วนตัวนี้เนาะก็ได้ซุ่ม
เปิดช่องให้แม่ครัวแล้วแม่ครัวรวย
ครับปู
04ก็มากอยู่ดีแต่ว่าสิสรุปใส่ซุ่มนี่
ครับปู
ใส่ซุ่ม4ตัวนี่
โอ้ครับปู
สรุปใส่ซุ่ม4 ตัวนี่
สรุปใส่เลขวินเฮาเลยเนาะปู
เลขวิ่นก็
4589เลขวินปูนะครับ FC
ใส่ก็84 4894และ4884มันมามันบ่ใครออกที่ก็ยังว่า84 48แล้วเนาะ
ครับปู
8ไปทางหลัง
อืมครับปู
49
อืม
48 49ลงมาก็เป็น39 38
แนวทางปูบ่คือหมู่นี่ผมว่า
ตัวนี้ก็เข้า 38อยู่ดินี่
มาของปูนี่บ่
38
ครับปู
48เขาเรียกฟันแม่ครัวเด้อค่ะ
นั่นมันตรงกันแล้วเจ้น
แต่ว่า 48 เลขฝันแม่ครัวอยู่
มันเข้ากันแล้วเจ้
เลขความฝันเนาะ
น
ค่ะ
เอา 04กันไว้น้ำนะ
บ่ ส้นเลขความฝันแม่ครัวนี่48 ปู
อ๋อตัวนี้ละสรุป
ครับปูเน้นๆ
เน้นเน้น เน้นเน้น
ปูว่ารวยแล้วรวยแล้วจะเปิดช่องให้แม่ครัวเนาะ
FC เพิ่นสิว่าปูบ่เน้นให้บ่เน้นให้แล้วเด้อ FC นั่นปูเพราะว่ามัน 4คู่มันบ่หลายคู่เนาะปู
เอาเน้นป่านนี้ละ <laughs>
ใส่คาถาตัวปู
ใส่คาถาตัวบัน กระถือขึ้นตัว
ครับ อ๋อ
เฮ็ดจังไดล่ะ แนวทาง
ครับแนวทางก็คือแนวทางเนาะปู
แนวทางก็คือแนวทาง
ปูก็บอกอยู่ตลอดเด้อ FC นี่สำหรับเลขวินปู บ่มักบ่ชอบที่ปูประกบคู่ให้จับเอาได้เนาะปูเนาะ
จับเขา
จับเอาเลย
รวยรวยรวย ซุปเปอร์รวย
ครับ
อ้าวรวย
เปิดรวยแล้วปู
รวยแน่ๆ
รวยแน่แน่แม่เอ๋ย
ครับ
ค่ะ
อ้าว
แล้วแล้วเนาะปูเดี๋ยวผมจะให้
แล้วเด้
FC แคปหน้าจอแล้วก็ตัวเก่าตัวใหม่
สรุปเนาะ ตัวนี้ไปนำ
ครับ นี่เป็นชุดเต็มนะครับ FC
ชอบนานี่ก็เอานานี่
ครับ ครับ เก็บหน้าจอ
นี่สรุป
เดี๋ยวผมปรับกล้องแม่ครัวก่อน
เขียนถือว่าละวันที่เดือน
คืออยู่ดอกปู เอาครับแคปหน้าจอเด้อครับ FC นี่ครับก็สิประมาณนี้ตัวเลขแนวทาง
โค้งสุดท้ายของปู่
กุดใหญ่
กุดใหญ่ค่ะ
ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นแนวทางฝากตอนกัน อันนี้เป็นคลิปต้องงวด หรือว่าเป็นชุดเต็มเนาะปู
โอเค
แล้วก็อย่าเผลอสามตัวนานี่ เคยแตกมาหลายงวดแล้วเด้อ FC สามตัวนาของปู นี่เป็นคลิปสรุปครับ บ่มักที่ปูจับคู่ให้นะครับ เลขวิน 4589 FC นะครับ สามารถ ไปจับเอาได้เนาะปู 48 49 38 04 เน้นเน้น บนล่างเด้อครับ FC แนวทางปูเป็นบนล่างเนาะปู
เออมันก็ธรรมดา
บนล่างเค็ดบนล่างเพิ่นนะเขียนบนล่าง
ครับ เดี๋ยวเขียนบอลอ
บ่รอ
ตัวนี้เขาก็บ่ได้เฮ็ดบนล่างได้นี่
บอแนวทางของปูเป็นบนล่างเพิ่มเติมให้ FC เพราะว่า FC ปูมิตรรุ่นใดกับปู
รุ่นสว
มิตรรุ่นสวว่าซั่น FC ปูก็ได้
รุ่นสูงวัย
<laughs> รุ่นสูงไว้ ครับแคปหน้าจอไว้
เขียนตัวน้อยก็ว่าบ่เห็นหุง
ครับ เอาครับแนวทางตัวเลขนะครับเดี๋ยวแอดวิไลสิอ่านทวนอีกสำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นเลขวินปูครับมี 4589เนาะปู ประกบคู่4คู่ก็คือเน้นๆครั้งแล้วเนาะปูเนาะ
นี่ไปนั่นละ
48 49 38 04แม่ครัวมักน้ำปูบ่นี่
มัน
โอ้ยถือ48แม่ครัวฟันเด้
เข้ากันเข้ากัน้
โอ ชนเลย
ต้น 48
04 กับเลขวิ่งแม่ครัวเด้
แน่นเห็นว่า
นาน
นั่น
เขาตั้ง
เอา
แล้ว
เลขวิ่งเขาทั้งเห็นบ่
เข้ากันเลย
ค่ะ
เข้ากันแล้ว
เอาโศกหมานอยู่ตัวเขาว่าสั่น
หมัน
แม่น
น้องปู
หมัน
ครับเอา
เอา
เอารวยๆรวยๆค่ะ
เฮงเฮงปังปัง
ครับสุดท้ายนี่ตัวเลขแนวทาง FC แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
FC มัน
ค่ะ
กะ
ลำลำเรื่อยๆ
ครับปูให้โชคให้หมานตัวน้องปูเนาะ
เพิ่นเด้โชคให้มันได้กินได้ทานแม่เอ้ยเอา
ครับ สาธุครับปู
สาธุค่ะขอบบุญขอบคุณค่ะ
เจริญเจริญ ปีใหม่กูเทียนเนี่ยสิช่วงปีใหม่
ครับ หลังจากเบิ่งแนวทางตัวเลขครับของปูกุดใหญ่นะครับเป็นสรุปโค้งสุดท้ายท้ายสุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางครับฝากตอนกันนะครับมีซีคู่แขนๆนะครับบนล่างเด้อครับย้ำว่าแนวทางของปูเป็นบนล่างครับ มี 48 49 38 04เน้นคักแล้วอย่าถามหาตัววงกลมเด้อ FC ปูว่าเพราะว่าเน้นมี4คู่แค่นั้นนะครับและการเลขวินนะครับ เนี่ยครับ มาให้เห็นอยู่ตลอดบางเทียมา3ตัวเลย FC 4 5 8 9 FC จับวินเอาก็ได้ถ้าบ่มักที่ปูจับให้นะครับ FC จับวินเอาเลยก็ได้นะครับการสีเบื้องแล้วมีแต่ขาดตั้งแต่หาตัวเดียว วันนี้ในใจผู้ว่าอาจหาสีดับก็เป็นไปได้ แต่ว่ากล่องสลากว่ามีเลขดับนะครับ FC สุดท้ายนี่ โศกๆมันๆสุขุมสุขคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ